สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับ อันตำอิหยังปอกๆครับ
พริกกระเทียมพี่น้องจ้า
พริกกระเทียม
ใส่บ่เผ็ดเท่าใดยายหนิงสิตำมัน
ตำอิหยังครับ
กุ้งสดใส่ บัวหิมะนะคะ นี่พี่น้อง
กุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดใส่ อันนี้อิหยังเกาะ
บัวหิมะจ้ะ
บัวหิมะ
นี่พี่น้องบ่แม่นหี
<laughs> บัวหิมะ เออ มันเป็นจั่งใดรึบัวหิมะนี่
เป็นคือมันแก้วมันเผานั่นล่ะอันนี้แล้วแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ พริกกระเทียมอันนี้กะปิน้ำตาลปี๊บ
เขาเจ้าว่าเป็นยาต้านเบาหวานพร้อมเดะ
ลดความดัน
มีแต่ภาคเหนือพี่น้อง
มักหวานก็ใส่หวานพี่น้องจ้ะ
อากาศเย็นเย็น
นี่ก็เรียบร้อย บีบมะนาวนะจ๊ะ เปรี้ยวหวานตามใจชอบเอาท่านได้บีบเฮียลงแล้วพี่น้องเลย นี่มะอึก มะอึกบ้านเฮานะพี่น้อง จวดจาด ใส่ลงไปจ้ะ น้ำปลาร้าสาวเฉิม แซ่บนัว ยายหนิงเป็นคนทำ แซ่บตามใจปากพี่น้องเอ๋ยโอ้ว่าสิเฮ็ดค่อยๆไม่เหยาะลงแห้งจ้ะ เปลือกเอาลงน้ำด้วยพี่น้องค่อยจะหอม แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ แช่แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้ ชิมก่อน ถ้ายังบ่นัวก็ใส่เข้าไปอีก กาว่าแซ่บละจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อย นี่ กุ้งเคืองโลพี่น้องจ้า บัวหิมะลงไปเลย กะสิกรอบๆหวานแซ่บนะคะ ผู้ใดบ่เคยกินมากินน้ำยายหนิงเด้อ เอาให้ข้าเจ้าเบิ่งนะ
นี่ครับ อืม มีฟ้าแล้ว ก็จากต้นหยังครับบ้านเราเอิ้นครับ
ผักเขียงหัวผักเขียง
ต้นเขียง
แค่ก็อธิบายง่ายๆว่าก็คือมันแก้วมันเผา รสชาติกรอบหวานแซ่บ ชิมกันเลยจ้ะ อย่าบอกไผเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้องจ้ะ
เอาเทเลยทีนี้
เฮ้เบิ่มให้เบิ่ง คอบดีอย่าหาเห็ดหาทำเด้อ
ปึ้ง
เอาที่คนกำลังแขนดี นะคะ พี่น้อง แต่แซ่บบ่เปรี้ยวหวานนัวแซ่บ ครบสูตรพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยไปกินกับผักกันจองกับข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพอกัน
สวัสดี <laughs> พี่น้องสุ
เออ
บอน
ฮะ
สุหมองสุบอน
อ๋อ
พี่น้อง
ตำ กุ้งสด
ใส่บัวหิมะ
ใส่บัวหิมะ
หิมะ
หิมะ <laughs> อืม
สระอีกับสระอีนคนละอย่างกันเด้อ
แซ่บปะ หากินยากเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้เขาจะส่งมาจาก
เนาะ
เหนือ ฝางพี่น้องเชียงใหม่ มาถ้าว่ามีขายว่ากิน
ผมมีจ้ะ ผักกุ้งตัวใหญ่ๆ
ปลูกในที่หนาวที่สูง อืม
เย็นหนึ่ง
ได้
ไม่เผ็ดเท่าไหร่พี่น้องจ๋า เอาที่ไว้นะท้อง พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาเด้อ หัวบัวหิมะ รสชาติกรอบหวาน พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนถามว่าเอามาแต่ใส่ยังหนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาจากเหนือ ค่อยได้กินพี่น้อง
มาจากฝางเด้
ถ้าเป็นไปได้อ่ะ
แถวบ้านเฮานี่บ่มีนะ
อืม กลางเดือนหน้าอยากได้อีกจากกองไง จะเอาไปแจกพี่แจกน้อง
มีอยู่ ภูทับเบิก ก็มีปลูกอยู่
อืม
อืม
กินผู้เดียวกับบ่แซ่บให้เพิ่นกินน้ำ กบมั้งเสีย
อืม
เป็นพนักกินกุ้งกันละ เมนูต่อไปก้อยกุ้งใหญ่ ใส่บักกอก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ของมักได้หนึ่ง
กระจอกเลย
อืม
จุดน้ำผม
ก้อยกุ้งมีหอดผักสะเดา
เจ้าซื้อป่ะ
เมนูต่อไป
ฮะซื้อมาพร้อมเลย
ซื้อละจ้ะ เพราะว่าตรงที่ยายหนิงอยู่ จากหน่อย มันกำลังซ้อมดอก
เป็นหลาเลยนี่
ซ้อมดอกคืออะไร
อ่ะ
กำลังซ้อมดอก
ชน บ่ชนกุ้ง
<laughs> อืมเด็กตัวใหญ่เอง
<laughs>
เด็ดไปครับพี่น้อง เนี่ย
บ่บ่เอิกเด่น
เจ้าที่ยำบางนาวจ้ะ
แล้วสิยามบักนาวล่ะ เกรงใจ
ยกยัง
หืม
กินยัง
แจกข้าวนะ
<laughs>
แจกข้าวจักหน่อยตอนนั้น
คือบ่มีแนวเขา
หืมข้าวกุ้งเด้
เขาเดี๋ยวเบิดจ้ะ
ข้าวเดียวหมด จุน้ำจุน้ำ
พี่น้องเอ้ย แซ่บ อันนี้เขาพริกเขาเกลือ หวานกรอบแซ่บ พี่น้องไก่พี่น้องไก่กับมันกินน้ำกัน กับจับ เครื่องโล ได้ยี่สิบกว่าตัวยังหนึ่งนับมือยี่สิบสี่ตัว
อืม
เราขายโลสองร้อยสาว เราเอาสองร้อย ทิชชู่ไงจ้ะ มึงเช็ดปากเลย
นี่นะของแท้บ่ใช้อยู่บ่แขนเสียเสร็จ
ๆอืม เสียนักเรียนจะเป็นกลับ
นี่เนาะ นี่นะ <laughs>
หน้านี่เหรอพี่น้อง
ขี้โม้กันเจ้ <laughs>
จักขี้มูกขี้ตา ขี้ไข้คอ มันจะอยู่น้ำขาน้ำแขนเจเนาะ ปั้นสร้างได้ แม่เพิ่นเอาน้ำมันกัด กับอันเฟียงที่มันแห้งๆได้ไหม จุ่ม เช็ดคอเช็ดแขนเช็ดขาฮะ
หลาย นอนหน้ากี่กะ
น้ำหวงใช่ไหม
นอนหน้ากี่แล้วก็
<laughs> เคยป่ะจ้ะ
ย่องอัน ใบอันเฟี้ยงนั่นแหล้ว ใบเฟี้ยง ย่องดีๆถูอะ
บ่ได้สกปรก แต่มันหนาว <laughs> ไม่พออาบน้ำ
กับบักบวบแห้ง
บวชแห่งก็ร้อนดีเลยเนาะ
อืม
อยู่ห้องอาบน้ำ ลูก น้องนัดน้องปิม มันพูละอัน ไว้ถู
จะกินทั้ง
มันกินทั้งเรือ
เอื้อเอื้อ แซ่บหลาย
ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันนัว
เนาะ เพียอืม เอาเด้อทีนี้เอาเด้อ
เหมือนแต่ ถ้ามันคนเหนือเพิ่นก็เรียก ล้ำแต่แต่
กำลังสอกเลย
ตำแควกันเนาะ บ่แล้วหรอก มันก็แขวปลอม เงินกุ้ง มีน้ำแก่ข้าวอยู่หรอ
อืม
สบมยห จะไปบ้างก็ต้องห่วงเพิ่นว่า
<laughs>
ผู้บ่เคยกินก็สิบอกรสชาติเด้อจ้ะ กรอบหวาน แซ่บ กรุบกรุบ คือมันเผามันแก้วบ้านเฮา บอกกับเป็นยาพร้อม สรรพคุณที่ยายหนิงได้ยินมานะคะ ลดน้ำตาลในเลือด ความดัน
เบาหวาน
แต่เดียวกันละ
<laughs> ยำแน่นอน
ผู้มักลวกผู้มักก้อย ย่างไฟ
อืม
ยายหนิงกินได้เบิดพี่น้องจับ
ไปลาพี่น้องจ้ากินโดนแท้
นี่ก่อน
อยากจะโอ๊ยกินยังเนาะอยากนำสิว่า
กุ้งก็เหลือแต่พี่น้องจับ
อืม เดี๋ยวไปเล่มหลังไมค์พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์
บอกฉันได้
กดติดตาม
ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชม
ยายหนิงพาชิมกับวังศรีพี่น้อง
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ